สวัสดีครับเพื่อนๆผมนันทพล พันเสือนะครับจากช่อง Hello Pa-Plern นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมือใหม่มือเก่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับมาเลือกใช้อุปกรณ์กรองให้เหมาะสมกับตู้หรือว่าชนิดของปลาที่เราจะเลี้ยงนะครับ เป็นคำถามที่หลายๆท่านเนี่ยส่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือถ่ายรูปมาหรือถ่ายวิดีโอมาว่าน้ำในตู้มันขุ่นมันเขียวมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าฉันควรจะใช้อุปกรณ์แบบไหนดีนะครับในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสงสัยหรือว่ากำลังที่จะตัดสินใจเลี้ยงปลานะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเลี้ยงปลาให้รอดนะครับทีนี้นะครับอุปกรณ์กรองเนี่ยนะครับมันก็เริ่มจากตัวปั๊มนะครับที่มีไอหัวกรองอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลยนะครับมีหัวกรองเนี่ยนะครับ ตัวกลุ่มนี้นะครับมันแค่ดูดพวกขี้ปลานะครับให้มาติดที่ใยนะครับแล้วก็พ่นน้ำออกไปกลุ่มนี้มีประโยชน์น้อยมากนะครับผมก็เป็นกลุ่มที่ใช้อุปกรณ์แบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับแต่ว่ามันก็เกิดปัญหานะครับก็คือขุ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปลาเนี่ยก็ตายด้วยนะครับมันไม่สามารถที่จะสะสมแบคทีเรียได้นะครับมันแค่เอาขี้เศษต่างๆเนี่ยมาติดไว้ที่ใยนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับไม่ควรซื้อนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือวัสดุกรองแล้วนะครับอุปกรณ์กรองนะครับที่ดีขึ้นมานะครับอย่างตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้านี่เลยนะครับเขาเรียกว่ากรองแขวนครับเพื่อนๆกรองแขวนเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับก็คือในกลุ่มที่เป็นกลุ่มไม้น้ำนะครับหรือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับหรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเลี้ยงปลาในห้องที่ต้องการความเงียบเช่นห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับตัวกรองแขวนเนี่ยจะ สามารถใช้ได้นะครับ พวกปลากงปลากัดอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตู้ของเพื่อนๆเนี่ยมันใหญ่มันเล็กขนาดไหนนะครับเราก็เลือกซื้อวัสดุกรองอุปกรณ์กรองเนี่ยให้มันเหมาะนะครับอย่างตัวนี้นะครับถ้าเป็นตู้ที่ประมาณ16 นิ้วขึ้นไปนะครับก็ควรจะเป็น XP 11 หรือ XP 13 นะครับก็เป็นแบบใหญ่ๆหน่อยนะครับมันจะมีหลายช่องนะแล้วก็อุปกรณ์ที่มันแถมมาเนี่ยนะครับที่เป็นใยสีขาวๆเป็นแผ่นๆเนี่ยใช้ได้ที2ทีมันก็จะเริ่มเสื่อมนะครับผมก็จะแนะนำให้ซื้อเป็นใยสีฟ้านะครับแบบนี้นะครับเป็นใยสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็ซื้อหินภูเขาไฟนะครับเม็ดเล็กนะครับหรือว่ามีเดียที่เป็นกลมๆเม็ดเล็กๆเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับเพื่อสะสมแบคทีเรียแล้วก็ตัวใยกรองสีฟ้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยตันง่ายเหมือนใยสีขาวที่เราได้มาตอนแรกนะครับแบบนี้เราก็จะใช้ได้นานนะครับตัวนี้จะค่อนข้างเงียบนะครับเหมาะสำหรับปลาเล็กนะครับถ้าเป็นปลาทองห้ามใช้เด็ดขาดนะครับกรองแขวนนี่คุณเละเลยนะครับถ้าเป็นปลาทองนะครับไม่ควรใช้นะครับกรองแขวน แล้วถ้าเป็นปลาทองหรือว่าเลี้ยงปลาจำนวนมากนะครับควรจะใช้แบบไหนนะครับก็ต้องขั้นถัดมานะครับนั่นก็คือพวกกลุ่มตระกูลกรองบนนะครับ ถ้าเป็นสำเร็จรูปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นกรองบนนะครับ การใช้กรองบนเนี่ยก็จะ ถ้าเป็นตู้นะครับนะก็ต้องดูปริมาณที่เราจะเลี้ยงปลาทองด้วยนะครับถ้าใช้อันกระจิ๋วเดียวนะครับปลาทองหรือว่าตู้เบ้งเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้ให้เหมาะสมกับตู้นะครับซึ่งกรองเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับกรองบนเนี่ยมีหลายแบบทั้งเป็นแบบกระจกนะครับแล้วก็เป็นแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบกระจกเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะแบ่งช่องนะครับใส่มีเดียได้เยอะนะครับหรือใส่หินภูเขาไฟอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถประยุกต์ได้เยอะนะครับเลี้ยงปลาได้จำนวนมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่นะครับผมก็แนะนำให้เป็นวัสดุกรองแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะครับก็จะมีตัวปั๊มมันจะต่อจากไอ้นี่นะครับมันก็จะดูดน้ำนะครับวางไว้คนละมุมกันนะครับไม่ใช่วางไว้มุมเดียวกันเนี่ยดูดวนนะครับดูดวนแค่ตรงนี้นะครับน้ำตรงอื่นเนี่ยมันจะไม่เข้านะครับก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยวางแบบให้มันห่างๆกันนะครับตัวปั๊มอยู่นี้นะครับตัวปล่อยน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ปัญหาที่จะตามมาเกี่ยวกับกรองบนก็คือถ้าเราไม่เปลี่ยนใยกรองนะครับน้ำมันจะล้นนะครับเราต้องคอยดูว่าใยกรองเนี่ยมันตันหรือยังหรือว่ามันไปบังช่องน้ำไหมนะครับเราก็ต้องจัดการนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำเนี่ยมันท่วมมีเดียที่เราใส่ไปหรือเปล่านะครับถ้าไม่ท่วมเราควรจะทำเป็นข้อต่อไว้แบบนี้นะครับใช้เป็นข้อเกลียวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหาเยอะกันมากก็คือน้ำในตู้เนี่ยมันแรงนะครับเหตุผลก็คือตัวนี้ครับที่มันต่อเนี่ยนะครับมันจะออกไป2ทางนะครับ อุ้ยเราก็ควรนะครับปิดช่องไว้นี่นะครับถ้าเป็นรุ่นของร้านนะก็จะมีตัวปิดไว้ให้นะครับผมจะต่อให้เรียบร้อยเลยเอาปิดไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะไม่มีตัวปิดนะครับมันทำให้น้ำเนี่ยมันก็จะต่อเป็นลักษณะนี้ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยพ่นออกข้างนอกด้วยนะครับน้ำในตู้ก็วนแรงมากนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับเราต้องปิดไว้ก็คือเปลี่ยนช่องปั๊บแล้วก็ไอสายออกซิเจนที่เสียบตรงมุมนี้นะครับเอาถอดออกนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับปิดฝาไว้แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นทางเดียวนะครับขึ้นกองทางเดียวนะครับแบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของกรองบนสำเร็จรูปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกก็คือกรองพวกกรองกระจกเนาะที่วางไว้ด้านบนของตู้นะครับส่วนสุดท้ายก็คือ ตระกูลกรองล่างนะครับกรองล่างเนี่ยจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับแต่คุ้มทุนสุดนะครับเพราะว่าสามารถใส่มีเดียได้เยอะมากๆบางตู้นะครับตู้60เราทำกรองล่างแบบยาว60หรือยาว48เนี่ยก็สามารถคุมระบบได้ดีที่สุดนะครับเป็นกรองล่างแต่ว่าก็เสียเงินเยอะนะครับเพราะว่ามันต้องใส่หลายช่องมากๆนะครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ ทำให้ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็ต้องเลือกซื้อตู้ที่มีระบบกรองอยู่ด้านในนะครับมันก็สามารถที่จะดูแลน้อยลงนะครับมีปัญหาน้อยกว่านะครับและเราก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เป็นตู้นะครับหรือกำลังเลือกตู้อยู่เนี่ยสามารถไปดูคลิปที่ทำไว้เกี่ยวกับการเลือกตู้ว่าเพื่อนๆจะเอาเป็นตู้กรองมุมหรือตู้กรองข้างนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับและแน่นอนสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับหรือต้องการสนับสนุนเราก็ฝาก โดเนทให้เราหรือว่าซื้อสินค้ากับเรานะครับ เราก็ต้องการทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิป หรือว่าพัฒนาร้านของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย